รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect ได้เวลาติดตามช่วงเวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราอยู่กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย กับข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม โครงการบ้านนี้ไม่เทรวม แยกขยะลดค่าธรรมเนียมตอนที่ สอง วิธีลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ คุณผู้ฟังครับการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการบ้านนี้ไม่เทรวม แยกขยะลดค่าธรรมเนียมสำหรับบ้านพักอาศัยร้านค้า หรือสถานประกอบการขนาดเล็กนะครับที่จ่ายค่าธรรมเนียมจัดเก็บขยะด้วยตัวเองกับกทมโดยไม่ได้ผ่านนิติบุคคลหรือว่าส่วนกลาง สามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางต่างๆตามความสะดวกของผู้ใช้นะครับ เช่น แอปพลิเคชัน บี เค เค Waste Pay เว็บไซต์หรือสำนักงานเขต โดยระบุข้อมูลรายละเอียด ชื่อผู้ลงทะเบียน เลขรหัสประจำบ้าน โดยดูจากเลขทะเบียนบ้านนะครับ เบอร์ติดต่อ อีเมล เลขบัตรประชาชน พร้อมพิกัดที่อยู่อาศัย เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะมีข้อมูลบ้านเรานะครับ ในแอปพลิเคชัน ตรวจสอบความถูกต้อง แล้วกดเลือกประสงค์คัดแยกขยะ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะแจ้งเตือน ให้ส่งภาพถ่ายแสดงหลักฐานว่าเราได้คัดแยกขยะอะไรบ้าง จากขยะ สี่ ประเภทนะครับ ได้แก่ ขยะอาหาร ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะอันตราย โดยส่งข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน บี เค เค Waste Pay และเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับ ว่ามีการคัดแยกขยะจริง จะแจ้งผลการลงทะเบียน และคำอนุมัตินะครับผ่านแอปพลิเคชัน พร้อมทั้งนำสติกเกอร์นะครับไปติดไว้ที่หน้าบ้านหรือว่าอาคาร ทั้งนี้นะครับจะมีการสุ่มตรวจการคัดแยกขยะทุก สาม เดือน และให้ส่งภาพหลักฐานเป็นระยะนะครับหากไม่ผ่านเกณฑ์การสุ่มตรวจ สอง ครั้งติดกัน จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในอัตราใหม่ โดยถ้าเป็นบ้านพักอาศัย จ่ายเพิ่มเป็น หกสิบ บาทต่อเดือน จากเดิม ยี่สิบ บาทต่อเดือน แต่ก็สามารถลงทะเบียนนะครับร่วมใหม่ได้ หากสามารถปรับปรุงแก้ไข และผ่านเกณฑ์การตรวจใหม่ในครั้งถัดไป สำหรับร้านค้า ร้านอาหาร หรือสถานประกอบการขนาดเล็กนะครับ ที่มีขยะเกิน ยี่สิบ ลิตร หรือ สี่ กิโลกรัมต่อวัน แต่ไม่เกิน หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อวัน จะเสียค่าจัดเก็บ หกสิบ บาท และค่ากำจัด หกสิบ บาท รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อขยะ ยี่สิบ ลิตร หรือ สี่ กิโลกรัม ในขณะที่ห้างสรรพสินค้า ตลาด และสถานประกอบการขนาดใหญ่นะครับ ที่มีขยะมากกว่า หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ต้องเสียค่าธรรมเนียมการจัดเก็บ และกำจัดรวมนะครับ แปดพัน บาทต่อ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร สำหรับคุณผู้ฟังนะครับ ที่จ่ายค่าขยะผ่านนิติบุคคลหรือว่าส่วนกลาง ก็รอทางนิติบุคคลแจ้งนะครับ ถึงวิธีการดำเนินการ ฟังดูแล้วไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ โดยเฉพาะคุณผู้ฟังที่กำลังคิดจะเริ่มคัดแยกขยะแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร แต่หลายคนที่ทำประจำอยู่แล้วนะครับ คงบอกว่าสบายมาก สัปดาห์หน้านะครับ เราจะมาดูวิธีแยกและทิ้งขยะแต่ละประเภทกันครับ และนี่คือช่วงเวลาของ News Connect นะครับ กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย กลับมาติดตามฟังกันได้ใหม่ทางจุฬา Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับช่วงนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect